อันนี้คือผลงานนะคะที่เรานะคะทำการวาง Layout นะคะ ให้แล้วเสร็จนะคะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะเส้นไกด์หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ Hide Guide ก็ได้หรือเราจะไปที่เมนู View นะคะเลือกไกด์ นะคะเลือก Clear Guide นะคะต่อมานะคะนักเรียนอาจจะทำการปรับ นะคะ บางอันเนาะ โอเคทีนี้หลังจากที่เรานะคะทำงานเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องมาทำการ create outline ค่ะให้ทำการปลดล็อกทุกอย่างก่อนไปที่เมนู Object นะคะเลือก Unlock All ไปที่ Select เลือกทุกอย่างแล้วไปที่เมนู Type นะคะเลือก Create Outline ค่ะ นะคะเช็คงานโดยการคลิกเมาส์ขวาเลือก Outline อีกรอบนึงนะคะเพื่อดูว่าตัวหนังสือของเรานั้นได้ทำการ Create แล้วหรือยังหลังจาก Create แล้วนะคะ ถ้าเราดูจากใน Layer จะเห็นว่าตัวหนังสือที่เรา Create แล้วเนี่ยจะขึ้นคำว่า Group ใน Group เนี่ยจะเห็นว่าตัวหนังสือมันนะคะจะกลายเป็น Compound Path ทั้งหมด นะคะหลังจากนั้นกลับมานะคะคลิกเมาส์ขวาเลือก Preview เหมือนเดิมค่ะ เอาต้นแบบออกนะคะต่อมาคือการสร้างตัดตก นะคะให้กับชิ้นงานนะคะและการ clippingmask เพื่อแสดงภาพ นะคะหรือว่าให้มันแสดงเฉพาะ งานที่เราสร้างจะเห็นว่าส่วนของจานอาหารตรงนี้เนี่ยมันมีการล้นออกไปนะคะนอกไซส์ A4 เราจะต้องทำการ clippingmask ค่ะการ clippingmask ก็คือการสร้างหน้ากากขึ้นมานะคะวางทับกันลงไป ไซส์ของกระดาษ A4 นะคะเท่ากับ 29 นะคะ .7 ความสูง ขอโทษค่ะความกว้างเท่ากับ 21 เซนนะคะความสูงเท่ากับ 29.7 กดโอเคไปค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ Object สี่เหลี่ยมของเรานะคะวิ่งเข้าหา Artboard โดยการไปที่ตำแหน่ง โดยการไปที่ Palette Align ด้านบนตรงนี้นะคะ Palette Align ไม่มีนะให้ไปที่เมนู Windows ตัว A นะคะ Align นะคะเพื่อจัด นะคะให้การจัดตำแหน่งนั้นยึดจาก Artboard เป็นหลักหลังจากนั้นสั่งให้เขาชิดซ้ายนะคะชิดบน แบบนี้ นะคะทีนี้ต่อมานะคะ เราจะต้องเผื่อนะคะด้านข้างนะคะเพราะว่าตอนที่เราสร้าง Artboard ตรงนี้เนี่ยเรากำหนด bleed เท่ากับ 0.3 ด้านซ้าย 0.3 ด้านขวาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีการบวกตัวเลข เผื่อ ให้สี่เหลี่ยมเรามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะต้องทำการบวก นะคะบวกเท่ากับ บวกเท่าไหร่เอ่ย 0.6 ใช่ไหมคะ 0.6 เนาะ และมันผูกโซ่ไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการบวกของเรานั้นเนี่ยมันจะเป็นการบวกทั้งด้านกว้างและด้านสูง โอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการ Select All เลือกทุกอย่าง หลังจากนั้นนะคะ ไปที่เมนู Object Create ขอโทษค่ะ ไปที่เมนู Object เลือก clippingmask นะคะ เพื่อแสดงภาพนะคะ บนหน้ากากที่เราสร้างหรือแสดงภาพบนสี่เหลี่ยมที่เราสร้างนะคะ อันนี้คือการ clippingmask นะคะ ต่อไปนะคะ การสร้างตัดตก การสร้างตัดตกนะคะ เราจะต้องทำการสร้างให้พอดีกับขนาด A4 ตัดตกคืออะไร ตัดตกคือแนวที่แจ้งกับทางโรงพิมพ์ทราบว่าแนวที่ใช้ในการพิมพ์จริง หรือว่าตัดจริง หรือลงใบมีดจริงนั้นอยู่ที่ขอบเขตเท่าไหร่นะคะ วิธีการก็คือถ้าเราไปที่เมนู Object เลย เลือก Create Trim Mark ตรงนี้จะเห็นว่านะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าโปรแกรมมันโชว์ขึ้นมาเป็น 2 ขีดแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบของ Japanese นะคะ ให้นักเรียนไปที่เมนู Edit นะคะ Preference นะคะ แล้วไปที่ General นะคะ นำเครื่องหมายถูกหน้า Use Japanese ออกนะคะ แล้วกดโอเคปุ๊บ แล้วเดี๋ยวนักเรียนลองสร้างใหม่นะคะ ไปที่เมนู Object ไปที่เมนู Object นะคะ Create Trim Mark ตัวนี้จะไม่ขึ้นนะคะ เราจะต้องสร้าง Object ขึ้นมาก่อน แล้วก็ให้มันวิ่งเข้าหากระดาษก่อนนะ แล้วตรงนี้นะคะ สโตรกนะคะ เป็นนอนไปก่อนนะ ไปที่เมนู Object สั่ง Create Trim Mark ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาขั้นตอนการเซฟงานนะคะ ให้นักเรียนไปที่เมนูไฟล์นะคะ เลือกเซฟนะคะ เมนูไฟล์เลือกเซฟนะคะ แล้วก็หาที่อยู่ของงานเลยค่ะ อันนี้ตั้งชื่อเป็นสลัด กดเซฟนะคะ โอเค เลือกเวอร์ชันนะคะ เป็นเวอร์ชันเดิม ต่อมาเราจะส่งงานกับโรงพิมพ์นะคะ โรงพิมพ์เราจะส่งเป็น PDF ค่ะ เพราะฉะนั้นตรง Save as Type ตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็น PDF ค่ะ เสร็จแล้วกด Save นะคะ ตั้งชื่อเป็นสลัดค่ะ กด Save นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนจะต้องเลือก Mark and Beat ด้วยเพื่อให้มันโชว์นะคะ ให้มันโชว์อะไรบ้าง ให้มันโชว์ Trim Mark ค่ะ กด Save เลยนะคะ แต่ก่อนกด Save ไปที่ General นะคะ สั่งให้มัน View นะคะ View PDF After Save ด้วย จะได้ดูว่าหลังจากที่เรา Save As แล้วนะคะ เป็น PDF แล้วเนี่ย หน้าตาที่ได้นะคะจะเป็นแบบไหนนะคะ อาจจะเปิดผ่าน Acrobat Reader ก็ได้ ค่ะ อันนี้ก็คือ ผลงานที่เรานะคะ เซฟนะคะเป็น PDF นะคะ จะเห็นขอบนะคะ ของ Crop Mask หรือ Create Trim Mask แนวที่ใช้ในการตัดจริงนะคะ โอเคค่ะ ต่อมา ถ้าเราจะต้องส่งงานให้กับทีมงานหรือเพื่อนๆนะคะ เราจะต้องไปที่เมนูไฟล์นะคะ เลือกแพ็กเกจ นะคะ การที่เราไปที่เมนูไฟล์แพ็กเกจตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นการเก็บลิงก์ทั้งหมด นะคะ มาให้ ลิงก์ตรงนี้หมายถึงอะไร ลิงก์ของรูปภาพค่ะ หรือแม้กระทั่งฟอนต์นะคะ สามารถเก็บฟอนต์นั้นมาได้ แต่ตรงนี้เราจะไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าเราใช้การ Create Outline แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่ขึ้น เลือกแพ็กเกจไปค่ะ ปึ๊บ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่อยู่ของงานกันนะคะ อันนี้ปิดไปหนึ่งรอบ ให้มันโชว์ค่ะ โชว์แพ็กเกจ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้นะคะ เราจะได้อะไรมากนะคะ ไฟล์นะคะ ไฟล์ที่เป็นนามสกุลของ PDF นะคะ ลิงก์ไฟล์จะมีรูปภาพนะคะ เข้ามา ซึ่งตรงนี้เราใช้แค่2รูปภาพนะคะ ต่อมานะคะ จะมี report บอกนะคะ ว่าไฟล์ตรงนี้ นะคะ ใช้หน้ากระดาษ เป็น ไซส์ A4 นะคะ 21 x 29.7 นะคะ แล้วเขาก็จะมีบอกมาอีกว่า การใช้ฟอนต์นั้นน่ะไม่มีนะคะ ไม่มีการแนบฟอนต์มาให้เนื่องจากว่าเราใช้การ Create Outline ค่ะ เนี่ยค่ะจะไม่มีชื่อฟอนต์เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดนักเรียนต้องการเอาฟอนต์ตรงนี้นะคะ ให้กับเพื่อน ไปทำงานต่อนะคะ นักเรียนไม่ต้อง Create Outline นะคะ ตรงนี้จะเป็นการบอกนะคะ ที่มาของรูปภาพว่ารูปภาพนี้มาจากโฟลเดอร์อันไหน อันนี้กรณีที่เราต้องการเช็คนะคะว่า ถ้ารูปภาพตรงนี้ มันหายไป นะคะ ไม่ได้ส่งให้เพื่อนนักเรียนก็มาดูจากตรงนี้ได้ โอเคค่ะ อันนี้คือขั้นตอนการ report นะคะ ขั้นตอนการ report นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จบนะคะ การออกแบบโบรชัวร์นะคะ ไซส์ A4 กันเท่านี้นะคะ